มาครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง SukSomJai Channel นะครับคลิปนี้จะพามาเล่น Shopee Candy ด่านที่606เอ้ย686นะครับมา ด่านนี้ดูจากรูปด่านไม่ต้องสืบนะครับความยาก 23 คุกกี้กับ 14 โดนัทให้มา 21 move นะครับ มองหา item พิเศษก่อนนะครับ
สุดไปเลยอ่ะ
โชคดีไป พยายามทำลาย candy ที่ติดไม้กั้นก่อนครับ ถ้ามีโอกาส ก็ทำลาย ส่วนที่ติดกับบล็อกโดนัทด้วยนะครับ เพราะเป้าหมายจริงคือบล็อกโดนัทกับคุกกี้2อย่างครับ
สุดไปเลยอ่ะ สุดไปเลยอ่ะ เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
อ้าว ทำไมจรวดกับระเบิดไม่เจอกันวะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
สุดไปเลยอ่ะ เหลือเชื่อ
อ๋อ
สุดไปเลยอ่ะ
จะผ่านไหม
ดีงาม
จะผ่านไหม
ดีงาม สุดไปเลยอ่ะ
เหลือ6 move นะครับ ใช้ที่ไม่คุ้มค่าที่สุด
สุดไปเลยอ่ะ
เหลืออีกแค่2โดนัทนะไอ้3โดนัทนะครับ
เหลือเชื่อ
วางระเบิดรอบเมืองสักที ปิดด่านอย่างสวยงามนะครับด่านนี้ ยากจริงนะครับด่านนี้ ต้องพยายาม เพิ่มจำนวน candy ให้ได้มากๆนะครับ แล้วก็สะสมไอเทมพิเศษ ถึงจะทำลายล้างได้หมดนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
สุดๆไปเลยอะ สุดๆไปเลย
พอเล่นมานานแล้ว พอช่วงโบนัสนี่รู้สึกอินนะครับ รู้สึกแบบ
สุดยอด
มีความสุขที่ได้ดู โอเคครับ เจอกันใหม่ EP หน้า